ในฐานะที่เป็น นักเรียนโลกุตระนะคะ ชอบมาเข้าห้องเรียนเป็นประจำค่ะ ก็ พบว่า วันนี้เป็นวันที่รอคอย เป็นวันที่รอคอยที่สงบแบบไม่มีใครพูดนะคะ ครูแป้ง คือแบบ คือจบอ่ะ พ่อครูก็บอกคำว่าจบมามากแล้ว ก็ง่ายนิดเดียวก็คือก็มัน มันไม่เหมือนกันก็เอาก็คือมันไม่เหมือนกันก็จบเอาเพราะมันเหมือนกันเอาเพราะมันเหมือนแล้วเอาก็มันเหมือนแล้วก็จบ ก็ฟังมาหลายวันวันนี้ก็เลยรู้ค่ะว่า อ๋อจบคือนิ่งเลยวันนี้นิ่งนิ่งสงบเลย
อันนี้ก็ดีนะนี่เหมือนกันก็จบไม่เหมือนกันก็จบ
ค่ะจบเลย
อันนี้ก็ดี
พ่อ
คำนี้ก็ดี
<laughs>
<laughs> ก็เลยแบบ
สามัคคียะคือความแตกต่างไง
ค่ะก็
ก็อย่างหนึ่งมันก็เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็ไม่เหมือนกันก็จบแล้วนี่
ต่างแต่สามัคคีเพลงก็ฟังมานานนานก็ชอบนะคะ5 นิ้วอะไรก็ชอบก็ฟังกันแล้วก็ เอาไปทำรีวิวอะไรเยอะแยะทั้งเด็กบ้างอะไรบ้าง
มันก็มีเหมือนกันก็ไม่เหมือนกันทั้งนั้นก็จบ โอ
ก็เลยเอ้าพ่อครูบอก
้ อันนี้ดีอันนี้ดี
เอ้าก็มีอยู่แค่นี้เอา
ก็คำเดียวกันแปลคำว่านานาสังวาสมา
ก็ ก็ตั้งนานตั้งนาน
แล้วไปอธิบายว่าความเห็นของเธอก็อย่างหนึ่ง ทางนี้ความเห็นของเธอก็อีกอย่างจบ ก็นั่นแหละก็อย่างหนึ่งอย่างหนึ่งก็หมายความว่าไม่เหมือนกัน ก็จบ นะแต่คนที่แน่นอนคือคนที่เหมือนกันคนเดียวก็จบอยู่แล้ว เราไม่ได้ตามที่เข้าใจมาขยายอันนี้ออกมาเป็นสอง
ไม่ก็
ไม่เหมือนกันก็จบ
ในผมคิดอยู่เมื่อวานนี้นะครับประธานเรื่อง ความเห็นต่าง ใคร เห็นต่างแบบมิจฉาทิฏฐิก็มี เห็นต่างแบบสัมมาทิฏฐิก็มี เห็นเหมือนกันแต่ก็มิจฉาทิฏฐิก็มี เห็นเหมือนกันแต่สัมมาทิฏฐิก็มี ว่าจะเอามา ชวนพวกเราฟังอยู่แต่ผมว่ายังพูดให้มันฟังง่ายๆไม่ได้ก็เลยงดไว้ก่อนครับ ถ้าพระท่าน มีไอเดียปิ้งครับ
แล้ว นะเราลองมาพูดเป็นสำนวนเราดูว่าที่พูดแล้วก็คือ
ครับ
สัจจะมีหนึ่งเดียว นอกนั้น พูดกันก็ขัดแย้งแตกต่างกันไปหมดแหละสัจจะมีหนึ่งเดียวนี่คือคำตรัสพระพุทธเจ้า ทีนี้เราก็มาสรุปได้สองได้อีกเหมือนกันว่า อ้าว มันก็มีหนึ่ง นะ ไปหาศูนย์ กับมีสอง ไปหา infinity เท่านั้นเอง แล้วเนี่ยอาตมา สรุปเป็นภาษา ต่างๆได้แต่ความหมายสภาวะมันอันเดียวกันหมดเลย สามเส้า ต่อเป็นสามเส้า สรุปจบเป็นหลักตายตัวคือ 0-1-2 และ 2-1-0
อืม
หรือ ดับสิ้นไป ขีดตั้งอยู่ ขีด
เกิดขึ้น
เกิดต่อไปไม่จบ
อืม
และ เกิดต่อไปไม่มีสิ้นสุดขีดตั้งอยู่ขีด
ศูนย์
ดับสิ้นสูญสลาย
มันก็มีอยู่แค่นี้นะครับพ่อท่าน
มีอยู่แค่นี้ นี่คือเทวะนี่คือสองอย่าง สองอย่างก็มาขยายความให้เห็นเป็นสามอย่างคือสามเส้านี่เอาสามเส้ามาสรุป อีกที จากสามเส้านี่คุณจะขยายเป็น infinity ยังไงก็เชิญเลย
ร่วมกันทั้งปริมาณและคุณภาพ ให้ มากขึ้นมากขึ้น
ทั้งคุณภาพและปริมาณจบ
ความปรองดองก็จะง่ายเพราะว่า มีจิตปรารถนาที่จะตั้งใจปรองดองอยู่แล้ว จิตเบื้องต้นก็จะพยายามที่จะรักกันปรารถนาดีต่อกันอยู่แล้วเนี่ย ตรงนี้เอง อุเบกขาเป็นเพราะอุเบกขาทีเดียวเลยใช่ไหมครับพ่อท่านที่เป็นเช่นนี้ได้ มีมุทุธาตุ ปรับปรุงได้ไวแววไว ที่ผมชม คุณหนึ่งฟ้าว่าปรับได้ไวนะจริงๆผมก็จะบอกว่านี่แหละ ได้สภาวะมุทุธาตุเข้ามาบ้างแล้วนะนี่ นะครับ
ใช่ ถ้าเข้าใจสภาวะของมุทุ มันก็รวมอยู่ที่นั่นน่ะ ทุกอย่างก็คือคลังของความโง่และความฉลาดอยู่ในมุทุนั่นหมด คลังของโลกียะกับโลกุตระก็อยู่ในมุทุคลังของความเป็นสองอยู่ในมุทุหมด แล้วก็รู้แจ้งในความเป็นหนึ่งเป็นศูนย์เป็นอะไรทั้งนั้นหมดอยู่ในมุทุนี่ ใน กระบวนการห้าของอุเบกขา ปริสุทธาประโยธาตามุทุกัมมัญญาปภัสรา มุทุเป็นตัวกลาง ของการรวมหมดทั้งหมดทั้งสองข้างนี้ไว้ในนี้ ทีนี้ตัว บริสุทธิ์ ปริสุทธากับปริโยธาตานี่คือลักษณะบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ไปในทางยิ่งบริสุทธิ์ยิ่งบริสุทธิ์ยิ่งบริสุทธิ์ นะเป็นลักษณะของ dynamic ส่วนอีกทางหนึ่งเป็นลักษณะของ static กัมมัญญากับปภัสราเนี่ยใช้ภาษาสิริมหามายามาอธิบาย กัมมัญญากับปภัสราเนี่ยเป็น static หักมุมจาก static มาเป็น dynamic หักมุมจาก dynamic ไปเป็น static จบม้วนก็ไปหามุทุ จบเลย ม้วนก็ไม่ใส่ไว้ในมุทุ
ลงที่เดียวกันหมดไปแล้วครับ
เข้าใจไหม หักมุม static กับ dynamic ที่จริงเนี่ยนะบริสุทธาปริโยธาตามันเป็น static กัมมัญญาปภัสรานะมันเป็น dynamic เราก็ให้ ปริสุทธาปริโยธาตาเป็น dynamic แล้วก็
ธรรมัญญา
ปภัสราเป็น static
สลับกันได้แล้วครับ
กลับกันเสร็จมันก็ มันจากตรงนี้มันไปตรงนี้ จับมันตรงนี้มาตรงนี้ แล้วมันก็เลยมาม้วนลงตรงกลาง
หมายถึงว่ากระบวนการมันยังพัฒนาต่อได้อีก เจริญในธรรมได้อีก
นี่เป็นตัวรวมไงตัวจบตัวรวมไว้ตรงนี้หมดเลย ห้าตัวนี่ รวมเป็นสามหรือรวมเป็นหนึ่ง ห้าเป็นสามเป็นหนึ่งจบ
เรียกว่ามันเป็นการยกระดับการหมุนรอบเชิงซ้อนขึ้นไปได้ไหมคะ
เป็นการจบไง เป็นการสรุปจบ
คือเหมือนกับ
คนมันไม่รู้จักจบเรียกว่าโลกจินตา โลกจินตามันไม่รู้จบหรอกโลกจินตา อันนี้มันตัวจบม้วนลงไปจบ เพราะฉะนั้นในอจินไตยนี่คิดไม่ออกนี่ก็คือมันไม่รู้จบ อาตมาก็มาสรุป ตัวไขโลกจินตานี่ก็คือรู้จบ ใน อจินไตย
สี่
อจินไตยทั้งหมดนั่นนะสี่นั่นนะมันไม่คือความไม่รู้ทั้งหมด ก็มาสรุปรวมว่าความรู้ทั้งหมดก็คือตัวรู้แล้วก็จบนี่แหละ
วันนี้สาระใหม่ๆออกมาดีมากครับไม่รู้ว่าผู้บันทึกสรุป จะหนักใจหรือเปล่าครับเนี่ย
ก็ต้องหมุนสมองให้ทันสมัย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตถามนิดนึงว่าเมื่อกี้ที่สรุปมาเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นการหมุนรอบเชิงซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆจนที่สุดก็คือจบที่ความเป็นพุทธะ
ใช่ใช่ใช่หมุนรอบเชิงซ้อนซ้อนไปซ้อนมาซ้อนมาซ้อนไป
ค่ะ
ผู้ที่หมุนสมองทันสมัยก็ทัน ผู้หมุนสมองไม่ทันสมัยก็ไม่ทัน
ค่ะมันแล้วก็คือจบที่พระพุทธเจ้าสูงสุดคือจบที่ตรงนี้ว่ามันพอแล้วมันจบได้คือตรงนี้ เพราะฉะนั้นสิริมหา
มันของเก่าทั้งนั้นนะมาขยายใหม่ของใหม่ทั้งนั้นสรุปลงหาเก่าจบ
ค่ะ เพราะสิริมหามายาก็คืออย่างนี้แหละก็คือว่า
ของเก่า
เมื่อหมุนรอบขึ้นไปเรื่อยๆก็เป็นปฏิกิริยาระหว่าง
ของใหม่มาสรุป
<laughs> เท่านั้นเองไม่มีอะไร
เอาเก่ามาสรุปใหม่
ผู้สูงที่ทำกับผู้ต่ำ
เอาเก่ามาพูดใหม่
ค่ะ
แล้วก็สรุปใหม่ลงไปหาเก่าจบ
ค่ะ
วันเหมือนฟออ่อนอ่อนฟอ กลับไปกลับมา
<laughs> มันก็มีอยู่แค่นั้นแหละ ถ้าหยุดกลับไปกลับมามันก็ม้วนลงมาหาศูนย์ กลับไปกลับมาแล้วก็เฮ้ยหยุดกลับทันทีที่ก็ศูนย์ก็จบ ถ้าคนไม่ศูนย์คุณก็ดิ้นออกไป เท่านั้นเอง เพราะในสภาพที่เราพูดกันอยู่เนี่ยมันไม่มีอะไรที่มัน ตายตัวหรอกจะตายตัวก็คือ เลิกกันไปเลยหายกันไปเลยอย่ามาพูดกัน ก็จบ กลายไปเป็นดินน้ำไฟลมไปเลยพูดกันไม่เป็นแล้ว
วันนี้นับว่า เป็นปฐมฤกษ์ของรายการที่ผมได้ตั้งชื่อขึ้นมาใหม่นะครับท่าน
อีกแล้วใหม่อีกแล้ว
ไม่นะ
อ้าวตั้ง
คือรายการมงคลรับอรุณ
มองคนรับอรุณ
กะว่าจะเอาวันนี้เป็นปฐมฤกษ์ ก็ปรากฏว่าเป็นนิมิตที่ดีครับที่
แปลงเป็นภาษามองคนรับอรุณนะแปลงเป็นภาษาบาลีว่ามงคลรับอรุณ
มองคนตอน
มงคลสุริยปยาน
ครับ
มงคลสุริยปยาน
ก็ ถือว่าวันนี้เป็นวันเริ่มต้นแห่งการ เปิดรายการนี้ขึ้นมา ก็มีบรรยากาศปรองดอง ก็ ถ้าอย่างนี้ก็กระบวนการ แห่งความเป็นการ มองกันด้วยสมานฉันท์ก็ คิดว่ารอบของความเจริญคงเข้าเกียร์ใหม่แล้วนะครับท่าน
ยอดนี่แหละคือบทสรุปที่
เข้าเกียร์ใหม่ เข้าเกียร์หนึ่ง
ปรองดองไปหมดละทั้งสาคาฮารี อาจารย์ในร่ม
ปรับให้มันใช้กับตัวเองได้
อ้าว 7:33 น.
หมดเวลา
กราบขอบคุณค่ะ
รายการ
ขอบคุณนะคุณไมร่มชาอร่อยดี
มงคล รับอรุณ
ร่อยดีร่อยดี
อร่อยดีอร่อยดี
<laughs>
อร่อยจัง
ร่อยจังหู
จังหู้
อร่อยจัง
ทดสอบ
ทำไมต้องจังหูนะมันไปคือ ร่อยจังหู
ทั้ง
ว่าอย่าง
รอยจัง
รอยจังฮู
ถ้ารอยจังก็ระดับนึง รอย นี่มัน
ผู้นี่คือแบบผู้
รอยจังฮู
โอ้ย
รอยจังฮู
แสบถึง
รอยจังฮู
อย่างนั้น
รอยจังฮู
ถูก
เนี่ย
แบบนี้เนาะ
ทางด้านเหนือก็อะไรอ่ะ
อีดีร้อน
รำจัดรำจัดรำ
ลำแต่
รำจัดนักจัดนัก
ใช่ลำแต่แต่
รำแต่แต่รำจัดนักรำจัดรำแต่
ลำจัดนัก ถ้าบอกโง่ก็จัดง่าว
จัดเงาเงาจะจัดเลยนะเงาจะจัดเลย
จัดเงา
ค่ะ แจ้งรายงานให้ท่านทราบ